ประเด็นต่อมานะครับอันนี้อยู่ในหมวดผู้มีอิทธิพลอีกเหมือนกันนะครับตัวตึงของวุฒิสภานะครับสวกิตติศักดิ์นะครับโดนสอบเรื่องฝ่าฝืนจริยธรรมมีพฤติกรรมเข้าข่ายเป็นผู้มีอิทธิพลหรือไม่นะครับที่ประชุมวุฒิสภาเนี่ยนัด ลงมติผลสอบของสวกิตติศักดิ์เนี่ยวันจันทร์ที่ 18 กันยายนนะครับแต่ว่าที่มาที่ไปเนี่ยเพราะว่าสวกิตติศักดิ์เนี่ยไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องความขัดแย้งในวัดบางคลานนะครับช่วงนี้เรามีคลิปบางช่วงบางตอนที่วันก่อนเนี่ยสวกิตติศักดิ์เนี่ยไปปรากฏตัวอยู่ที่หน้าวัดบางคลานแล้วก็เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันเนี่ยเข้าวัดไม่ได้เพราะว่าชาวบ้านอีกกลุ่มนึงเนี่ยปิดประตูไม่ให้เข้าวัด
ค่ะ อุ๊ย
ไม่ให้เจ้าอาวาสเข้านะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
คือเขาไม่ยอมให้เราเข้าไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้า
ตอนนี้ เขาเข้าวัดไม่ได้นะเพราะจะไปสำรวจทรัพย์สินที่หายนะครับท่านลองเจรจากับชาวบ้านสิครับ
จะให้เข้าแต่ก็ไม่ยอมให้เปิดประตู ไม่ยอม
ผมไม่ได้เกี่ยวผม
ไม่
ไม่ได้รู้เรื่องเลยเนี่ยมา
ลองถามชาวบ้านด้วยว่าเกี่ยวไหมครับลองถามชาวบ้านที่ครับว่าท่านเกี่ยว
แล้วคุณเป็นใครคุณจะมาถามผมเนี่ยฮะ
อ้าวผมชาวบ้านครับผมชาวบ้านครับผมชาวบ้านครับ
ฮะ แล้วกัน เดี๋ยวมึงอ่ะ
โอ้โหท่านมึงเนี่ยครับ
ขอร้องแยกออกไปแยกไป
ผมพูดกับท่านดีๆนะครับอย่ามึงสิครับ
แยกครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ เกรงใจตำรวจบ้างครับ
โอ้ผมกลัวท่านจังเลยครับ
เกรงใจตำรวจบ้างครับ วันนี้โยมมาทำอะไรเนี่ย
ฮะ
โยมมาทำอะไร
มาวัดมาได้ไหม
ลองสัมภาษณ์ดูดิ
ได้เอาโยมเปิดประตูไหนนี่เปิดแล้วไม้เข้าหน่อย
เปิดทำไมแล้วก็จะมาวัดเนี่ย
เอาก็โยมก็ต้องเปิดให้โยมดูแลอยู่ไม่ใช่เหรอวัดอ่ะ
วัดก็เข้าสิครับเข้าเลยครับ
ฮะ
โยมดูแลไม่ใช่เหรอวัดอ่ะ
คุณเนี่ยดูแล
ครับครับ
เอาดูแล
ทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ
ก็ดูแลก็ทำไมปิดประตูไว้อ่ะ
ให้เขาเข้าสิครับ
เราจะไปรู้เลยอ่ะ ฮะ
ก็โยมดูแลโยม
จะเข้าไปดิ เออก็เข้าไปดิ
เปิดครับเปิดครับ
เข้ายังไงแล้ว
เปิดสิครับเปิดสิครับ
เข้าไปยังไงได้ตำรวจ เขามีมาด้วย
โอ้ดีจังเลย ดีจังเลยเข้ามา
เจ้าว่าแล้วเข้าไม่ได้
ฟังนิดนึงฟังนิดนึง ฟัง ไม่ฟังแล้วจะรู้เรื่องได้ไงโยม
เฮ้ย
ไม่ฟังแล้วจะรู้เรื่อง
เสร็จจากงานแล้วก็แวะมาเนี่ยไม่รู้เรื่อง
โยมย้ายเข้าอาตมาเข้าไปองค์เดียว
ครับเป็นภาพสวกิติศักดิ์นะครับปะทะคารมกับเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันนะที่มันก็ตลกนะเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันเนี่ยจะเข้าวัดเข้าไม่ได้
ค่ะ พระห้ามเข้าวัด
เจอชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งปิดประตูไม่ให้เข้านะสวกิติศักดิ์ก็เมื่อกี้น้องอุ้มแซวนะครับแกก็ใจบุญนะ
ค่ะ ใจบุญนี่นุ่งขาวห่มขาวด้วยเนี่ย
รองเท้าขาวด้วย
รองเท้าขาวด้วย
นะครับก็กระบวนการนะครับหลังจากนี้นะครับวันที่ 18 กันยายนนะครับวุฒิสภาจะประชุมกันแล้วก็จะลงมตินะครับว่าสวกิติศักดิ์เนี่ยเข้าข่ายฝ่าฝืนจริยธรรมมีพฤติกรรมเป็นผู้มีอิทธิพลหรือไม่นะครับถ้าเกิดว่าเสียงส่วนมากเนี่ยเห็นว่าฝ่าฝืนจริยธรรมเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นขั้นร้ายแรงเนี่ยจะต้องส่งเรื่องให้ปปชนะครับดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับอันนี้ก็อยู่ในหมวดของผู้มีอิทธิพลนะครับสำหรับ
เดลินิวร่วมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดงานวิ่งการกุศลยิ่งใหญ่ D Run for Life 2023 by Dailynews ติดตามการสมัครได้ที่ Facebook Fanpage D Run for Life 2023 by Dailynews หรือ Dailynews Online ทุกแพลตฟอร์ม แล้วเจอกัน 15 ตุลาคมนี้